จะบอกให้รู้นะครับว่าสิ่งที่ทำให้คนไม่มีแรงจูงใจในการออกกำลังกายเพราะว่า ขาด mindset 2 ข้อนี้ ข้อที่ 1 โรคชราไม่มีอยู่จริง คนส่วนใหญ่ไปฟังคำพูดของหมอมานะครับ แล้วก็เข้าใจผิดว่าเมื่อคนเราแก่แล้วจะต้องป่วยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องเสื่อมอย่างนั้นอย่างนี้ เช่น โรคเบาหวานส่วนใหญ่จะเกิดกับคนอายุ 50 ปีขึ้นไป โรคกระดูกพรุนส่วนใหญ่จะเกิดกับคนอายุ 65 ปีขึ้นไป เวลาคนเป็นข้อเสื่อมเข่าเสื่อมอะไรเสื่อมไปหาหมอ หมอก็จะบอกว่าอ๋อเพราะว่าอายุมากแล้ว มันก็เลยเสื่อมตามวัย อ๋อแล้วมันไม่จริงตรงไหนเหรอครับที่หมอพูด ก็คือว่ามันผิดตรงที่ ทุกอย่างที่หมอพูดเนี่ยหมอพูดถึงสถิติครับไม่ได้พูดถึงกลไกที่ทำให้ร่างกายคุณถดถอยตามวัยนะครับเช่นที่หมอบอกว่า อายุ 50 ปีแล้วเป็นเบาหวานมันไม่ได้หมายความว่า พออายุ 50 ปีแล้วร่างกายมันจะถดถอยจนเป็นเบาหวานแต่ว่าหมายถึง คนที่อายุ 50 จะเป็นเบาหวานมากกว่าคนอายุ 40 หรือว่า 30 ส่วนสาเหตุอะไรที่ทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นอีกเรื่องนึง มันไม่เกี่ยวกับสถิติ ซึ่งสาเหตุของเบาหวานหมอก็พูดว่าถ้าอ้วนกิน หวานไม่ออกกำลังกายก็จะเป็นเยอะ ก็นั่นแหละครับหมายความว่าถ้าคุณอ้วน กินหวานๆไม่ออกกำลังกายแล้วอยู่ไปจนถึงอายุ 50 ปีขึ้นคุณก็มีโอกาสเป็นเบาหวานสูงมาก มันไม่ได้หมายความว่าพออายุ 50 แล้วจะเป็นเบาหวานมันไม่เกี่ยวกับโรคชรา เข้าใจหรือยังครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ mindset ข้อที่ 2 นะครับร่างกายไม่ใช่สังขารแต่มันคือเครื่องจักรชนิดหนึ่ง ผมเป็นคนที่เกลียดมากครับกับ mindset ประเภทที่บอกว่า ร่างกายคือสังขารมันเป็นสิ่งปรุงแต่งมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังเดี๋ยวมันก็เสื่อมเดี๋ยวมันก็แก่ เดี๋ยวมันก็เหี่ยวทุเรศทุรังเดี๋ยวมันก็เน่าเดี๋ยวมันก็ตายอย่าไปยึดติดมันคือทุกข์ มันเป็น mindset ในทางพุทธที่มันครอบงำความคิดคนไทยเยอะนะครับ ไอ้ mindset แบบนี้แหละที่มันส่งผลกับทัศนคติมากๆแล้วทำให้คนไทยไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับทำให้เราไม่สนใจจะดูแลร่างกายตัวเองให้ดี ยกตัวอย่างอย่างเช่นรถยนต์ของเราเนี่ย เราขยันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรตามอายุแต่ร่างกายของเรา เรากลับปล่อยให้มันพังทั้งที่ความจริงแล้วนะครับ ร่างกายของเรามันก็เป็นเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งเหมือนกับรถยนต์นั่นแหละครับแต่ว่ามันทำงานด้วยปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานะครับมันจึงมีประสิทธิภาพมากกว่าไอ้เครื่องจักรโง่ๆที่มนุษย์สร้างตรงที่ ร่างกายของเรามันสามารถวิวัฒนาการตัวเองตามสิ่งเร้าได้นะครับ วิวัฒนาการเพื่อจะได้เอาตัวรอดในทุกๆสถานการณ์ที่มันมา ส่งผลกระทบกับเราให้เราลำบาก เช่น ถ้าเราเดินเท้าเปล่าไปนานๆนะครับ ตอนแรกๆก็อาจจะโดนหนามตำเท้าหรือว่ามันร้อนเท้า เท้าพอง แต่พอนานๆไปฝ่าเท้ามันก็จะปรับตัวให้มันหนาขึ้น หนามก็จะไม่ตำ เดินแล้วก็ไม่ร้อนเท้าละ หรือว่าถ้าเราแบกหามของหนักมากๆนะครับ ตอนแรกๆก็ปวดกล้ามเนื้อ แต่พอนานๆไปกล้ามเนื้อก็จะ ใหญ่ขึ้นหนาขึ้น กระดูกก็จะทนทาน กระดูกจะหนาขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเราไปวิ่ง ต้องวิ่งบ่อยๆ แรกๆก็จะเหนื่อยมาก ไม่มีแรง แต่พอนานๆไป เอ๊ะ กำลังมันอยู่ตัวละ นี่แหละครับ มันคือความสามารถในการวิวัฒนาการของเรานะครับ แล้วเราก็เอาความสามารถตรงนี้แหละ มาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายมันวิวัฒนาการตัวเอง ให้มันแข็งแรง กระตุ้นให้มันไม่ถดถอยไปตามวัยนะครับ ร่างกายของเราแต่ว่ามันก็ยังเหมือนกับเครื่องจักรทั่วไปนะครับ ตรงที่มันไม่ได้มีเจตจำนงอะไรนะครับ มันแค่ตอบสนองตามสิ่งเร้านะครับ ถ้าคุณออกกำลังกาย ร่างกายก็แข็งแรง แต่ถ้านั่งนั่งนอนนอนมันก็ถดถอยไปตามสภาพนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเจตจำนงที่จะแข็งแรง ถ้านอนมันก็อ่อนแอ ก็ไปอย่างนั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบคนแก่มันก็เสื่อม แต่ถ้าเราออกกำลังกายแบบคนหนุ่มสาวเราก็แข็งแรงไปตลอดชีวิตนะครับ